สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ อาจารย์อยากจะมาแนะนำหินประจำวันทั้ง 7 ให้ได้รู้จักกันนะคะ เริ่มเลยตั้งแต่วันอาทิตย์ค่ะ เศรษฐีรุ่งเรืองทรัพย์ รวมพลังของหิน 3 ชนิดเข้าด้วยกัน ที่จะนำพาความรุ่งเรือง ความเจริญก้าวหน้าทั้งเรื่องของการงาน การเงิน การเล็งการไกลถึงอนาคต ที่จะทำให้คุณลงทุนแล้วไม่ผิดพลาด ที่สำคัญความรักดีสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ ต่อมาเป็นหินวันจันทร์นะคะ หินสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมี 4 ชนิด เรียกว่าเศรษฐีมีทรัพย์นับคณาค่ะ รวมพลังของหินซิทรินที่จะทำให้ความเจริญก้าวหน้าในด้านลาภยศสรรเสริญดีมากทีเดียว การงานจะก้าวหน้านะคะ และมี moonstone ค่ะ เสริม sex appeal เสริมให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์น่าหลงไหลเลยทีเดียวนะคะ อีกชนิดหนึ่งคือ rose quartz เสริมความรักความเมตตาการให้อภัยกันนะคะ และสุดท้ายคือ amethyst ค่ะ เป็นหินที่มีพลังในด้านของบำบัดสุขภาพที่ดี ช่วยเรานอนหลับสบาย และชาร์จพลังเราได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เศรษฐีเงินตราพูนทวีนะคะ รวมพลังของหิน 4 ชนิดเช่นเดียวกันนะคะ เหมาะสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะนะคะ หรือใส่ประจำวันอังคารก็ได้นะคะ ลดความเร่าร้อนรุนแรงทางด้านอารมณ์ ทางด้านปัญหาต่างๆ ที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ค่ะ ที่สำคัญคือมีตัว Blue Lace Agate เนี่ยนะคะ หายากมากทีเดียว เสริมในเรื่องของการเงินการค้า เรียกเงินเรียกทองมาให้กับคุณได้อย่างอัศจรรย์เลยด้วยค่ะ ต่อมานะคะ หินประจำวันพุธค่ะ เศรษฐีมั่งมีอนันต์นะคะ พูดจาเจรจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนำพาความโชคลาภนำพาความมั่งมีมาให้กับคุณได้ เราอัศจรรย์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีทั้ง green aventurine มีโกเมน มียูนาไคค่ะ อีกชนิดหนึ่งคือไหมทองนะคะ เป็นเหมือนคลื่นเรดาร์หาให้อยู่แล้วว่าไปทางไหนคุณจะได้เงินนะคะ มียูนาไคที่เสริมโชคลาภฟลุกๆด้วย และมีกัวเมนนี่เองล่ะค่ะ เป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของความรักความเมตตาที่ดีนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหินสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เศรษฐีโชคลาภบันดาลค่ะ บันดาลโชคบันดาลลาภมาให้กับคุณได้ มี moonstone นะคะ เสริมเสน่ห์เสริม sex appeal อยู่แล้วนะคะ เหมาะสำหรับคนโสดด้วยค่ะ ใครอยากมีแฟนนะคะ สวมใส่ในวันพฤหัสบดี รับรองมีคนสนใจแน่นอน มีหิน carnelian ค่ะ เสริมทั้งความรักและสุขภาพที่ดีนะคะ กระตุ้นเราให้ขยันขันแข็งได้ด้วย และก็มียูนาไคนะคะ เสริมโชคลาภฟลุกๆ ทั้งการงานการเงินเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเป็นหินสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ หรือจะใส่ประจำวันศุกร์ก็ได้ค่ะ เศรษฐีเทพประธานชัย ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มีแค่หิน 2 ชนิดเท่านั้น คือ blue aquamarine และก็ lapis lazuli นะคะ นั่นแปลว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ย ริงๆแล้วก็มีดวงดีอยู่แล้วนะคะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดีแต่ต้องรู้จักเก็บเงินด้วยค่ะลาพิสลาซูรีเนี่ยจะเสริมในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะคะอำนาจบารมีและอุดรูรั่วทางด้านการเงินคุณจะได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะคะบลูอะความารีนจะเสริมเรื่องของความรักความเมตตาค่ะช่วยเรามีความสุขในชีวิตครอบครัว สุดท้ายค่ะเศรษฐีทันใจปรารถนานะคะเป็นหินสีม่วงสำหรับวันเสาร์ค่ะนะคะใส่ประจำวันเสาร์ได้เลยนะคะมีอเมทิสสีม่วงมีคริสตัลควอตซ์และก็มีลาพีสลาซูรีค่ะขจัดอุปสรรคทุกอย่างที่คนเกิดวันเสาร์จะเจอกันนะคะหรือว่าเมื่อคุณเผชิญหน้ากับปัญหาเผชิญหน้ากับอุปสรรคอยู่เนี่ยสวมใส่หินเศรษฐีทันใจปรารถนาค่ะนะคะจะช่วยได้ขจัดอุปสรรคทุกอย่างรวมถึงดึงดูดสิ่งดีๆช่วยนอนหลับสบายและเหลือกินเหลือเก็บได้ด้วยนะคะสนใจสั่งซื้อหินสีประจำวันทั้ง7นะคะทุกคนสามารถสวมใส่ได้ทั้ง7วันเลยค่ะเพียงแค่ใส่ให้ตรงวันเท่านั้นเองนะคะวันนี้วันอาทิตย์ก็ใส่หินประจำวันอาทิตย์นะคะใส่ได้ครบทั้ง7วันเลยทีเดียวเหมาะอย่างยิ่งที่ควรมีเอาไว้ครอบครองนะคะ ราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงเส้นละ 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษเลยคือซื้อครบทั้ง7เส้นค่ะเราจะแถมพิเศษให้เป็นหินมณีมงคลเพิ่มอีก1เส้นคุณจะได้มั่งมีมีความเป็นสิริมงคลครบในทุกด้านเลยอย่าลืมโทรมาสั่งซื้อกันนะคะ